ลูกพ่อก็สั่ง นะครับ วันนี้เขาวัดคู่มือนะครับ ดูแล้วไม่ห่างกันครับคะแนนไม่ห่างกันสูสีสูสีนะครับแต่มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ที่หนึ่งทุกทีมนะครับ
พระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องคณะสวดมนต์หมู่ทำนองสารพันยาทุกทุกท่าน อันดับต่อไป กรมแม่บ้านบ้านแค่ กรมแม่บ้านสืบสานวัฒนธรรม สวดมนต์หมู่ทำนองสารพันยะ บ้านแค่ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร จะได้มาทำการ สวดสารพันยะเพื่อเป็นกุศล สำหรับบุญวันนี้ หากพวกเรา ไหว้พระ กราบด้วยเบญจาพระประดิษฐ์นอบน้อมสามหน เราทุกคนกราบ กราบ กราบ ค่ะอันดับแรกก่อนที่หนึ่งเป็นกลอน สวด พุทธคุณ อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ โส ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา สันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญโญ หิ ติ องค์ใด พระธรรมพุทธนัง สุวิสุทธสันดาน ตักมวลทะเล วาน บ่มีมนมีหมองมัว หนึ่งใน พระทัยทาน ก็คื บานคือดอกบัว ราคี ออกพันพัว สุภคุณพระกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ทั้งสากล โปรดมวลประชากร มาละโอ พระกันดาร ที่ทางบรรเทาทุกข์ และที่สุขมาเกษมสาร ที่ทางพระนิพพาน ทางพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจากที่พระ สุจารัง วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจอ ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้เพื่องเพียง มาละ บำเพ็ญบุญ ข้าขอ จะโน้มน้อม เสียราคา บังคมทูล สัมพุทธการุณ ยา นา นิรันดร ต่อไปเป็นบทสวดพระธรรมคุณ สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญโย หิ ติ
ธรรมะเครือคุณากร
ส่วนดอกสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใจมาโดยมรรคผล เป็นแปดเมืองยนต์ และกล่าวกับทั้งนฤพาน สมยาโรดรพิสดาร อาหรือโบราณ พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทางต้นทางพันไล นำคณะคันไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจกอง ให้ล่วงโลกอง อย่างโลกรอนโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง โนคำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
ต่อไปเป็นบทสวดพระสังฆคุณ โสปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
โอ
อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ยามทิทางจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสาปุคาลา
เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสา ติ ทรงได้สาวกศาสดา
พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระวัน เห็นแจ้งจตุสัจสิบวัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวมอง เริงหากทางข้าศึกกอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไกล สร้างแด่โลกไทย และเกิดวิบูลย์พูนผล สมอย่างอรุทศพล มีคุณอานนท์ อาเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนกหมู่พระสดา โบทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์ อุดมวิเรกรักษา จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงราบและขาดเสื่อมแล้ว
ต่อไปเป็นบทสวดพาหุง พาหุง
สา สา
สัมทิเน มิตาสา พุทันตัง เรียนเม ตา โอทิตาโพ ราชเสนามารัง ทานาธิธรรม มาวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเต ชายสิทธิ นิ จัง ตามเมื่อพระองค์อารามาพุทธ
พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา
จินาโพธิบัลลังก์ ผลมา สา สามาหุภา โมวิสา วิจินตัง ทิยันติยาริเว สาลาปะ พระ ทิรังระพึงมา
แสงเส สรา อุปาตลี
ตา ลาทินาจารอนราม ลมพลพระองอายุหา พระ สมุนทนองมา หวังเพื่อผจญวารามุนี พระสุชินราชา พระ ปรา มหนอายุหามา พระเรื่องมาลายสุน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไม มล ทานาธิธรรมมาวิธิคุณ ชาโน มโน ตัง ด้วยเดชะสังฆวจนะ และธรรมา มิองศา ขอจงนิกรอาราสยาม ชาติสิงห์ทนงราน เรื่องแม้ จะมีอาริพิเศษ
พระเดชะเยมา ขอให้ ผจญติชิตา อาทิแลนหัวอินทร
กราบ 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 ขอขอ เอ่อส่งท้ายด้วยบทขอลานะคะ บัดนี้ สมพระควรแล้ว
ขอลาลงจบบทกลอน ลาก่อนท่านทั้งหลาย ให้สบายสุขสำราญ ผู้การที่ได้มา ศาสนา สารพัน พวกฉันพร้อมจะไป ไม่อยู่นานต้องพบกัน วันคืนล่วงลับไป แต่จิตใจ คิดถึงอยู่ ผู้อยู่ ให้มีชัย แต่ผู้ไป ให้มีโชค ทุกโศกอย่าได้มี ให้สุขี มีลาภยศ ปรากฏแก่ทุกท่าน เปิดบานใจ สบายดี มีใจ ไร้โลกา อย่าเบียดเบียนกันและกัน วันนี้ยุติลง จงสมหวัง ทุกท่านเถิด
นะครับ ก็ทีมสุดท้ายนะครับก็ผมจับเวลาดูสี่ทีมสองชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่บ่ายสองอันนี้ สิบหกนาฬิกา นะครับถือว่าเร็วเร็วอยู่นะครับตอนแรกผมกลัวมันค่ำนะครับแต่ผมก็เลยยังไม่ยังไม่ให้คุณพ่อเพียงได้พบปะวัฒนกับ ทางทุกทีมอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ช่วงท้ายจะให้คุณพ่อเพียงประธานสภาวัฒนธรรมไปพบปะทางญาติธรรมเรานะครับทางทุกนะครับ ก็